มีสามีภรรยาที่รักเดียวใจเดียว คือจังบอยศิริชัยนี่แหม
อันนี้บ่เถียง ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆครับ
ค่ะ
อันเป็นจังไดก็ว่าสิได้ล่ำสิได้ฮ้องเพลงให้พี่น้องฟังง่ายบ่
เครื่องมันบ่ทันติดปานใด เพราะว่านอนสับหัวแลงมื้อนี้
แล้วมาเฮ็ดหน้าโซโลอยู่
ปกติเวลานี้บ่ตื่นแท้ๆล่ะ
<laughs>
แต่ว่าวังเว็นน่ะนอนน้อย แขกเขามาหลาย เขามาหาหลาย
ยายว่างแผนมื้อนี้ จ้า มื้อปิดวงก็เลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยง หลายคนเนี่ยติดตามน้องเพชรน้องพลอยได้บ่ฮู้จักแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัย
มาเฮ็ดหน้าคือแอนอรดียามเครียดให้ผัวแท้
อันอดเอาอยู่ว่าสิบ่เว้าความนี้
เอาติ
เออ
เว้ารถลามันก็เป็นของจริงเนาะ
อันเป็นตาฮักอยู่ แต่ว่าคิดยาก คิดยาก คิดยาก บัดมันใหญ่มา มันสินิสัยคือแม่
มื้อนั้นนั่งกินข้าว มักย่องได้ไผสิไปใส่พอแหม
หมายความว่าจังได๋นี่
เขาว่าพอมักย่อง จ้า
หนูชื่ออะไรจ๊ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ เอาแคมแมมเว้ามาดูลูก แคมแมม อันนั่งนี่แคมแมมด้วยน้องพ่ออยู่กับแม่นี่ โอ้ย สิบ่แม่นสิได้เป็นหางเครื่องบ่น้อ น้องพัน
บ่ได้เป็นดอกหางเครื่อง เก็บขนก่อนอันดับแรกเลย
คือสิได้เป็นคอนวอย น้องเพชร ไหนใครชื่อน้องเพชรยกมือขึ้นได้ไหมจ๊ะ เพชร
ตื่นไปเหรอ เฮ้ย หลานน้อย
รุ่นนี้สิบ่ได้จำแบตซะบ่
ชาร์จแบตมาหน่อย นอนสับพอแรง
คันขึ้นแนวหา คันขึ้นเทิงฮ้านแล้วเป็นแนวนี้นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ มื้อนี้อยู่นำกันสอดแจ้งเด้ออีกจักหน่อยนะ เบิ่งโชว์เต็มรูปแบบของวงดนตรีแอนอรดี มื้อนี้เอาเวทีแสงสีเสียงมานะครับ รับงานทั่วประเทศ พี่น้องติดตามทางเพจคณะหมอลำใจเกินร้อย หรือว่าแอนอรดีแฟนเพจ เบอร์โทรศัพท์อยู่หม่องหั้นนี่ผู้จัดการคนเดียวกัน อยากได้หมอลำใจเกินร้อยในรูปแบบลำเรื่องต่อก่อนน้ำนองขอนแก่น หรือเป็นคอนเสิร์ตแอนอรดี พี่น้องก็ติดต่อไปตลอด 24 ชั่วโมง คุณนิวสิเป็นคนรับสาย และก็บริการอำนวยความสะดวกให้กับพี่กับน้อง แล้วก็วันนี้ครับ ผู้ที่เป็นเส้นทางของบอยศิริชัยและก็แอนอรดีเคยไปฮ่วม
ค่ะ
เคยไปเพิงบุญบารมีของเพิ่น มื้อนี้ได้มาให้ขวัญกำลังใจในมื้อส่งท้ายปลายฤดูกาลนะครับ ปรบมือต้อนรับบอสโจ ยมนินทร์ คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
สวัสดีครับ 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 โอ้ น่ารักมากเลย หลานสาว
น้องเพชร หวัดดีจ้าพ่อใหญ่แม่ลูก พ่อใหญ่แม่ จ้าหวัดดีจ้าก่อน
เอาพอลุงกับพ่อละละ
อ้าวแล้วก็กูมาคนเดียวบอกปอบนี่ก็พูดยาก อ๋อ บอย ของบอยเนี่ยมีสองโตเนาะ
ครับ
แต่ว่าของโจ มีสามโต
สามตัวอันนี้บรับประกันนี่ผมคือว่าสิมีหลายกว่านั้นอยู่
กูก็วางซะเพราะมันผลิตลูกเก่งก็ด้วย
คนบ่แม่นแมว
บอแล้ว
นะครับก่อนอื่นสวัสดีแฟนๆของบอยศิริชัยขอเสียงคนสิรวยไปหนานะครับ
ครับผมสวัสดี สวัสดีครับด้วยแน่นอน
สุดยอดครับมือดีมาแสดงความยินดีกับน้องบอยน้องแอนเนาะ
แมน
นะครับสุดยอดมากจากมือนั้นจนมาฮอดมือนี้
เออ ครับ
ดีใจกับการเจริญเติบโตของน้องนะครับยังยืนเลยมามือนี้บ่มายังดอกพี่น้องครับมาเติมกำลังใจให้น้องไส้กับน้องสาว
ครับ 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 แน่นอน ครับ แน่นอนครับครับ
นะครับเอาเจ้ามาจะใส่กันเลยนี่
เอาก็ไปเคลียร์อยู่ในซ่องบกคุณเลยเนาะเฮ้ย
โอ้ จุกละ
เคลียร์แล้ว
ตอนนี้เท่นทหารกำลังมาแรงแสดงว่ามาตั้งแต่ชายแดนแม่นบ่เนี่ย
เออ แม่ไปเคลียร์เรียบร้อยเบิร์ดจับแล้วถอยเรียบร้อยเบิร์ดบ่ต้องห่วง
โอ้หน่วยใดหน่วยใด
บ่แล้วคอยถอยมา
ผู้ใดถอย
คอยถอยแม่เขาก็เข้าไปอยู่
ฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องครับหนังนะครับหนังอีสานบ้านเฮานะครับโดยการแสดงของศิลปินบ้านเฮาแล้วก็น้องบอยกับน้องแอนก็จะไปวันรอบสื่อมวลชนที่
เออ เออโห
ครับ
กรุงเทพ
ครับผม
วันที่ 15หนังฉายทั่วประเทศครับ17 กรกฎาคม
เออ
คายอ้อนะครับฝากคนอีสานเลือดอีสานนะครับหนังเรื่องนี้ลงทุนร่วม25
เออ แม่
ล้านบาทนะครับฝากแฟนๆของพี่บอยพี่แอนไปเมืองแย่งด้วยครับเด้อ
เออ ครับแต่ว่าผู้ใดสิไปก็ไปกูบ่ไปเด้อล่ะเด้อ
เอาเป็นยังคือบ่ไปล่ะ
เอาบอกอยู่นี่มูเจ้าบ่ได้มานำกันเด้
บ่เราไปจังไหนมันบ่ให้กูเล่นเนาะ
เอาแจกโปสเตอร์คายอ้อนะ
แจกแจกแจกล่ะ
เอาเฮ้ๆปังๆมืออื่นพอกันตอนน้องบอย
เรื่อยๆเด้อล่ะเด้อ
ตั้งแต่ผมก็บ่ได้เล่นน้ำเพิ่นคือกัน
เอาจะบ่ได้เล่นบ่ล่ะ
บ่ได้เล่น
โอ้ยว่ามันบ่เล่นแต่ข่อย พอผู้สิไปเล่นอะไรมันเอาบอกซ่องดูฮี่ไปเล่นแทนแล้วบอกปอบ
บ่เป็นหยังดอกเฮาเป็นหอยลอยตามคาดเพิ่นวางใดเฮาต้องว่าตาม
เออดีแล้วล่ะ
สนับสนุนหนังของหมอลำครับหนังของอีสานพี่น้องบ่ได้เห็นแต่เรื่องของความเชื่อแต่พี่น้องสิได้เห็นวิถีชีวิตการใช้ชีวิตเบื้องหลังของหมอลำ
แม่
ครับ
อาชีพหมอลำของเฮาโดยแท้
แม่นครับ
นะพี่น้องไปเบิ่งเด้อทุกโรงภาพยนตร์แม่นบ่ครับ
แม่นครับฝาก
แม่
ครับ
แฟนๆอีสานบ้านเฮาครับ
ทั่วประเทศเอามาหน่อยโพดเนาะโพดเจอเนาะ
แจกไว้แล้วเอาเพื่อว่ากันเสียเวลาของน้องบอยน้องแอน
เออแจกไว้ล่ะ
ครับ
นะครับกสิลาพี่ลาน้อง
โอเคเด้อ
เอาช่วงนี้ผมก็สิเอาเงินตัวบัตรเองพี่น้องปรบมือให้กับบอสโชยมนินทร์และก็ทีมงานสาวน้อยลำเพิ่นโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
ฝากภาพยนตร์ค่ายออกไว้น้ำแน่ค่ะ
ครับสาวน้อย
ครับ
พี่บอย
ปิด 28 มิถุนายนเด้อพี่น้องวันเสาร์ที่28 มิถุนายนครับ
ได้ค่ะ 28 มิถุนายนนะคะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
หมอลำเมืองสารคามเช่นเดียวกันนะครับเอาช่วงนี้มวนกันต่อกับช่วง
แม่
เมเล่หมอลำสามชาพามวนครับ
เมเล่หมอลำสามชาพามวน
เริ่มต้นที่ศิลปินพระเอกคนโปรดพระเอกโนดธนเดชครับ
ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาวรักสาวๆอย่าไปไว้วางใจ ผู้หญิงเชื่อได้เมื่อใด ที่เชื่อได้ก็คือแม่ของเรา ร่างอ่อระชอนสายตาวิ่งบอลน่ารักไม่เบา ไปหาเขาทำเป็นเศร้าว่ารักเรากว่าชีวิตชีวาเหล็กยังรู้ผูกตาแม้กระทั่งหินถูกน้ำมา มันกล่อนไม่วันละนิดลองคิดจะเชื่อยิ่งต้องบ้า ข้างในแฝงด้วยความมารยา รักผมมาพ่อแม่ผมคนเดียวเราไปบอกคำที่เป็นห่วงทุกในหลวงเพิ่นเบาเอาเรื่องอ้อยว่า คำเพิ่นต้านคือจังข้อหลายว่าละอายใจเลยสร้างเป็นเหตุปืน ยิ่งอื่นในจะโทแม่เรา ยามเศร้าแม่คอยเอาใจ เหลือบยุงที่ไหนมันไต ผู้ที่ใจเพื่อลูกของตน ลูกเจ็บลูกช้ำเพียงไหน ร้องไห้ลุกมานั่งบน ดื่นกอดลูกของตนเป็นทุกข์ล้นขึ้นตายแม่ยอม หญิงอื่นเอาเปรียบเอารัดแกสัตว์หาทางชะบอมจับเราให้คนอื่นดมดอมเอาแก้มหอมหอมเป็นของล่อใจ หญิงนั้นก็แข็งแรงแข็งแกร่งแต่น้ำใจนั้นแรงประดับแก่งต่อรองรักก็ต้องหาแต่ผู้มีเงินเดินถนนบ่มีรถนั่นคนละแรงราง เลือนลางไปแค่ห่างสัญญาให้เราตาย เราเจ็บเราช้ำเพียงไหน ได้ใจเขายิงทำลายสมใจอยากเป็นยิงให้ตายอย่าไปหมายขอร้องเขาเลยเจ็บมากผมจึงคำนึงคิดถึงคุณแม่เหลือเอ่ยลูกชั่วแม่อภัยเช่นเคยยิ่งอื่นไหนเลยเขาจะมาอภัย จริงจังคือแม่ ใจข้าน้องตัวจริงจังคือแม่น้องนั้นบอกรักแท้แต่ใจนั้นคืนคง สมเพิ่นเบาสำหรับคนหญิงใจของเธอคลีน สิแน่จริงบ่มีซ้ำ รักแท้คือแม่ผมครับมอบพิเศษที่แม่สุขุมสุขคนเด้อ
มวนกันต่อกับคุณเล็กศิลวานห่วงพี่ที่
หู
ก็มีสารคามบ่แม่
ได้คือกันจ้า
เอาฟอดพี่น้องฟอด
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ได้ รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล ครึ่งปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะน่าสงสัยคนกาที่น้องเป็นห่วงใย ทำไมเงียบหายไปกับโลก ส่งไปนานนะ ไปนานทางมาจะปีก็มันไม่เห็นพี่ยอด พี่ยอดขึ้นมาอย่างไทยหรือว่าไอ้ถูกไฟแห่งส่งตั้งถ้ามีจบชีวิตจังปิดเลย ก็ใช่เออ หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงที่นักหนา เอาปลากินไม่ลงเลย ไม่อยู่คู่เอ มีเหตุอะไรพี่ ไม่กลับมาเลย ลงเอ่ยกับใครหรือยัง ที่ตาต่าง ตาต่างที่ยังนกจะมาเป็นมันก็เป็นแค่แค่ แค่ คนแย่ไม่ได้ ไปตกข้างอยู่วังทางได้หรือให้ไปเป็นกับเธอ
เอ้ย
แต่งสงคราม นักเข้าแล้ ว
กระเทยขึ้นหน้าบ้านแล้วโยอดปานนี้แล้ว
มาเด้อ หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลากินไม่ลงเลย
ไปอยู่ไหนแม่
ไม่โลกคู่เองมีเหตุอะไรพี่ ไม่กลับมาเลยลงเอ่ยกับใครหรือยัง
พี่น้อง
ที่ตาต่าง ตาต่างเปียงนอจังบ้าเป็นมันก็เป็นแค่แค่ แค่ คนแย่ไม่นางไปตกข้างอยู่วัง